เราถึงแล้วนะครับ ครับเปิดประตูให้เรียบร้อยอลังการนะครับ เลี้ยวเข้าไปจอดแบบรอๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านของ ลูกค้า ที่เราจะมาหาในวันนี้นะครับผมรถเยอะมากต้องบอกว่าแบบอลังการงานสร้างนะครับนี่ Rolls-Royce ผมจอดข้างๆ Rolls-Royce เลยนะฮะ แต่ว่าลูกค้าอยู่ไหน ไม่รู้นะครับยังไม่มานะครับเดี๋ยวเรานั่งรอก่อนเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกก่อนดีกว่าว่า อยู่ไหนนะครับลูกค้าผมอยู่ไหนโอเคครับอลังการงานสร้างดูนะ อยู่ไหนครับอยู่ไหน เฮ้ยอุ้ยพอสมาครับพอส เฮ้ย คุณนะครับคันนี้ คาเรล่า เรียบร้อยครับมาแล้วครับคุณพ่อของเรานะครับ ลูกค้า VIP หนึ่งท่านนะครับผม หล่อมากรถผมหมองไปเลย ดูนะน้องๆรถผมหมองไปเลยนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราไปรับเขาเลยดีกว่าครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณ
โอ้พอดีกันจังหวะเหมาะเหม็งมากเลยนะคุณพ่อ
เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
โอ้โห ไม่เซ็ตเลยครับคุณพ่อ
โอ้นี่วันดีมากฝนตก
สุดยอดมากโอ้สวยมากครับคุณพ่อ
รถไม่ได้ล้างเลอะมากเลยอ่ะ
อันนี้คือไปลุยฝนมาใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ใช่ครับใช่ ก็ไปขับบ้าง
ขับบ้างใช่ไหม
รถตุนก็สวยนะ
อ๋อ
คันนี้เป็นอะไรฮะ
คันนี้ของผมเป็น 350 Z Ferrari ครับ
อ๋อโอ้โห
ปี 2005
นึกถึงสมัยคุณพ่อวัยรุ่นมากเลย
โตเกียวดริฟต์ครับคันนี้
ใช่ใช่ใช่เป็นสีพิเศษน่าจะเป็นสีรุ่นแรกๆของรุ่นนี้เลยมั้ง
โตเกียวดริฟต์ อันนี้มันเป็นสีเปิดตัวเลยครับสีเปิดตัวสีส้ม
อ๋อ เหมาะกับตุนมากเหมาะกับตุนมากอื้อหือดูคนขับก็หล่อนะเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
เห็นนะ แมทช์มากเลยอ่ะ
ครับผมวันนี้
คันนี้ใช้ไปกี่ปีแล้วฮะเนี่ย
อันนี้ตุนใช้มาประมาณปีเดียวครับประมาณปีหนึ่งเพิ่งได้มาไม่ได้นานมากครับ
คือทรงมันก็ยังดูอมตะนะ
ใช่ครับมันผมว่ามันคลาสสิกดีครับแล้วก็เป็นสปอร์ตแบบ
อืม
ผมว่าขับเป็นรถบ้านได้
ใช่ใช่ daily use ได้ด้วยใช่
สบายๆใช่ ครับ จะรียูได้ไม่หนักหน่วงมากไม่ได้เตี้ยจนเกินไปหรือว่าทรหดจนเกินไป
ครับครับ
ของคุณพ่อนี่เป็นพอร์ชปีอะไรครับ
คันนี้เหรอฮะคันนี้ปี เดี๋ยวนะคุณพ่อน่าจะเป็น 95หรือเปล่าไม่แน่ใจ
คาเรล่านะครับ เป็น
น่าจะ95มั้ง
911ใช่ไหมครับ 911
ใช่ 91รุ่น993ใช่ฮะ
เอา 993
ครับก็เป็นรุ่นคาเรล่าธรรมดา
โอ้สวยมากครับคุณพ่ออันใช้มากี่ปีแล้วคันนี้
คันนี้ใช้มาเข้าปีที่3แล้วฮะ แต่ขับน้อยมากขับน้อยมาก
ทะเบียนตรงเลยนะคุณพ่อตรงเลยสวยงามมาก
ตรงเลยใช่ ทะเบียนก็มีความหมายดี
ครับ นี่นะครับ พรนะครับ993นะครับผมแล้วก็เห็นคุณพ่อมีโรลส์รอยจอดอยู่ตรงนั้น
อ๋อครับ ชอบเหรอฮะ
อันนี้ผมชอบมากครับเป็นแบบ
ฮะเหรอ
Godfather มากความใฝ่ฝัน
<laughs> มันก็ดูอมตะดี
ใช่ครับอันนี้ขับบ้างไหมครับคุณพ่อ
ขับครับคันนี้ได้ขับบ้าง
ยังใช้ ยางขอบขาวด้วยนะครับ
ครับใช่มันก็ดูเหมือนพวกหนังเรื่องหนังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้สมัยก่อน
ใช่ใช่ครับ โอ้เอาละครับคุณพ่อเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่ายังไม่ได้หวัดดีคุณพ่ออย่างเป็นทางการเลยครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมเอางูมา
ครับ
ให้คุณพ่อนะครับผม
ได้ครับ
แล้วก็ นี่นะครับอันนี้เป็นส่วนของตรงห้องนั่งเล่นใช่ครับที่คุณพ่อจะเลี้ยงงูตรงนี้ใช่ไหมครับ
ห้อง ใช่ครับห้องนั่งเล่น ใช่ครับใช่ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ใช่ครับ เนี่ยครับ มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น เวลาว่างๆไม่มีอะไรทำห้องนี้มันก็เงียบๆฟังเพลง
ครับ ครับผมสวยมาก
แล้วก็บางทีก็ทำอาหาร
ครับ
cooking ในนี้
อ๋อคุณพ่อทำอ๋อในนี้พวกอ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะมีพวก snack ครับ
โอเคเลยอันนี้ตุนวางไว้เรียบร้อยนะครับคุณพ่อ
ครับ
อันนี้คืองูที่ตุนจะเอามาให้คุณพ่อนี่ ปึ๊บ
โอ้โหในที่สุดย้ายบ้านมาจนได้
<laughs> วันนี้มา8ตัวไอ้ตัวนี้หลุดจากถุงฮะนี่คุณพ่อลองถือก่อน
ครับ
แต่ตุนไล่ให้ดูทีละตัวนะครับตัวนี้จะให้ลูกค้าคุณผู้ชมดูด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นFirefly YB ครับคุณพ่อหรือว่าเราเรียกอีกอย่างนึงก็คือ
อืม
Fire Pastel YB ตัวนี้ก็จะมี 3ยีนใช่ครับแต่ว่าพอแบบพาสเทลกับไฟมันรวมกันเนี่ยเราก็อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น
อ๋อไฟพาสเทล
Firefly ก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบให้มันดูเท่หน่อยอะไรเงี้ยเป็น
อืม
AKA
อืม ก็คุณพ่อก็เพิ่งเริ่มก็ค่อยๆศึกษาจาก
<laughs> ครับ <laughs> ครับที่จริงคือ
น้องตุลนี่แหละน้องตุลก็จะเป็นเหมือนเป็นโค้ชเลยนะ
บางที่เราจะเห็นแบบเอ้ยทำไม เล่นงูแบบตัวแพงๆเลยแต่ตอนเนี้ยตุนอยากให้คุณพ่อเริ่มงูที่กำลังแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นยีนเด่นร่วมที่เล่นง่ายๆไม่ได้ยากมากแต่ว่าสีสวยเพราะแต่ละตัวที่ตุนคัดมาเนี่ยครับจะเป็นแบบยีนเราอาจจะเห็นบ่อยแต่ว่าเรื่องสีสันอะไรเงี้ยครับเราก็จะคัดตัวที่ดูดีมาให้ประมาณเนี้ยครับดูที่แบบตัวเนี้ยมาสองสามตัว
ครับ อืม อืม
แต่ตัวนี้เนียนสุดสีดีสุดเราก็จะคัดตัวแบบตัว top ในเกรดที่ไม่ได้แพงมากของมันออกมาให้ก็คือดีที่สุดใน rate ราคานี้อะไรประมาณนี้ครับ
อืมโหต้องขอบคุณมากที่เลือกของสวยๆมาให้เอาหลังนี้แล้วกันเนาะ
ถึงว่า เรา ครับถึงบอก ได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นกล่องอะคริลิกครับขนาด12คูณ12 คูณ6นิ้ว
ครับ จริงๆจะเรียกมันว่าเป็นคอนโดของน้องงูก็ได้นะตอนนี้คอนโดเนี่ยถูกออกแบบโดยน้องตุลเองเจ้าของร้านสปราด
ใช่ครับ <laughs> เป็นคอนโด <laughs> ที่จริงคือเขาทำมานานแล้ว <laughs> ผมไปซื้อมาอีกทีนึง
แต่เดี๋ยวคอนโดเราก็ค่อยๆสร้างไปเรื่อย
ใช่ครับแต่ว่าก็ถ้าใครอยากได้กล่องพวกนี้ก็มาซื้อที่ร้านได้ <laughs> tie-in
ๆวันนี้เจ้าของร้านก็คือเจ้ามาเองเลยนะฮะ
ใช่ครับมาเองเลย
มาส่งให้เอง มาวางโครงสร้างคอนโดให้
ครับผม
มาบ้านทำบ้านน้องให้ด้วย
ได้เลยครับ ครับยินดีเลยครับ <laughs> ตัวนี้เป็น GHI Pastel ครับตัวนี้ตัวผู้เหมือนกันก็คือจะสังเกตว่าลายเขาจะเป็นแบบลายเยอะๆหนาๆอย่างเงี้ยครับเขาจะยิกยักเหมือน
ครับ
GHI ใช่ครับ
สีมันเข้มมากเลย
สีมันเข้มมากมันก็จะดุดันหน่อยครับตัวนี้
GHI นี่จัดเป็นยีนเด่นไหม
เป็นยินเด่นครับ
ยีนเด่น
เป็นยินเด่นก็คุณพ่อสามารถเอาไปต่อเติมกับตัวอื่นๆได้เลยสบายๆเพราะว่าเป็นยินเด่นอยู่แล้วเราเอาเข้ากับอะไรมันก็จะดึงลักษณะเด่นของแต่ละอย่างเข้ามาปนๆอะไรเงี้ยครับส่วนมาก GHI ถ้าแนะนำจะไปทำพวกสายดำครับ
ครับ อืม
GHI Mo GHI Phantom สายดำสายเทาทั้งหลายเพราะว่าเขาเด่นตรงเรื่องสีสันที่มันดุดัน
อื ม
แล้วก็ลายที่มันแบบว่าดุดันอะไรเงี้ยครับ
ครับ ดูน้องเขาเป็นมิตรดีจัง วันนี้ได้บ้านคอนโดมาอยู่คอนโดเป็นเพื่อนกับโอ้โหตอนนี้ตั้งชื่อไม่ทันเลยเนี่ย
ใช่ครับ หลายตัวใช่ไหม
ตั้งชื่อไม่ทันจริง
ตัวต่อไปเป็น Mojave Pastel ครับคุณพ่อแต่ตัวเนี้
ๆโมฮาวี
ยลายจะเหมือน lesser แปลกมากเลย แต่ว่าคอกมันอ่ะคือมาจากพ่อแม่ที่เป็นโมฮาวี 100%เลยแล้วก็พาสเทลแต่ว่าลายแบบใกล้เคียงกับ
อืม
lesser มาก
ครับ
แต่คุณก็เลยเลือกให้คุณพ่อเพราะคุณพ่ออยากได้อะไรที่มันแบบเดี๋ยวเอาไปลองลุ้นเองสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับ
อืมอยากได้ยินหลักๆมาเพื่อที่จะ
ใช่ครับ ใช่
มารอผสมพันธุ์
ใช่ใช่ครับ
แล้วมาลุ้นกันว่า
ใช่ครับจะเอามาเป็นอะไรใช่ครับ
ออกมาเป็นอะไรโอ้คือตอนนั้นน่าจะเป็นความรู้สึกตื่นเต้นนะ
ใช่ <laughs> สนุกใจครับ <laughs> ก็เลยโอเคตัวต่อไปนะครับ โหวันนี้เยอะมากเลย ที่จริงคือต้องบอกว่าไม่ได้ตุ้มทีเดียวนะครับอันนี้คือเราใช้เวลากันมา ค่อนข้างจะหลายวันอยู่
อืม
<laughs> ในการรวบรวม แต่ว่าเราได้มีโอกาสมาส่งก็วันนี้ เป็นเรื่องงามยามดีนะแต่เป็นเช็คตัวนี้นิดนึงเพราะว่ามันเหมือนกัน
ชอบสีเหลืองมากเลยแล้วตาสีแดงนี่โห
ตอนนี้เป็น
อาบิโนนะฮะ
albino ครับ high contrast เพศผู้นะครับ ก็จะเหลืองตาแดงอย่างนี้ แล้วก็สีเขาก็จะตัดกันชัดนะครับ
ครับ
ตัดกันชัดมากก็คือ high contrast ตัดกันชัดทุกเม็ดเลยครับสีฟ้าไอสีเหลืองกับสีขาวก็จะ
อืมโอ้ดูสิพอ background เป็นสระว่ายน้ำสีฟ้านี่
ตัดกันชัดเจนครับ ก็ลงตัว
โอ้โห
<laughs> ลงตัวเลยนี่ครับ
ดูตาน้องดูตาน้องดูตาน้อง
สีแดงทับทิมครับ
นี่แหละนี่แหละที่ชอบ
<laughs> สีแดงทับทิม
แล้วก็รู้สึกกับวิดีโอตัวนี้จะเป็นสีที่ค่อนข้างเข้มและสด
ใช่ครับตัวนี้จะสีเข้มครับจะสังเกตว่าตอนเด็กๆเนี่ยบางทีบัตรออกจะออกสีส้มให้เราเห็นเลย ตามสีขาวๆนะครับจะให้เห็นสีส้มเลย
ครับ อืม
ก็ถ้าเล่น albino อะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้หาสีเข้มเข้าไว้ก็จะดีใช่ครับ
เป็นตัวที่น้องตุลบอกว่า
ใน high contrast
จะพยายามหาให้สีใกล้เคียงกับตัวนี่ตัวเมียตัวผู้ฮะ
ใช่ครับตัวอันนี้ตัวผู้ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราก็จะมีตัวเมียอีกตัวหนึ่ง
แล้วจะมีตัวเมียใช่ครับซึ่งแคบอันนี้ครับ
นั่นไงมาแล้ว
มีตัวเมีย
ขนาดเท่ากันไหม
ขนาดเท่ากันครับใกล้เคียงกัน
นี่ลองวางบนสเม็กสีแดงสิโอ้โห
ได้
อะไรมันจะตัดกันกันได้
มันก็จะเห็นชัดเลย
เห็นชัดมากเลยอ่ะ
ชัดเลยส่วนตัวเนี้ยจะมีพื้นที่สีขาวเยอะกว่านิดนึงแต่ว่าสีจะแทบใกล้เคียงกันเลย
โอ้โห เขาเกิดมาคู่กันจริง
ใช่ครับ <laughs> ใกล้เคียงกันมากๆอันนี้คือตัวผู้
ๆทีนี้เราก็เอาตัวผู้
ได้ครับ
เอามาไว้ในบ้านอ่ะ
นี่ให้คุณพ่อเอาเข้าบ้านในสังกัดเป็นที่เรียบร้อย
ตัวผู้เราก็ต้องอยู่ฝั่งนี้สิเนาะ
ตัวผู้เราอยู่ power นู้นครับที่เราคุยกันไว้ใช่ครับคุณพ่อ
วันนี้เราจะบิโน มาเข้าคอนโดหลังใหม่
ได้เลยครับ
นะฮะ เราจะยกไงเนี่ยโอเค
อาจจะต้องขยับยกขึ้นนิดนึงครับคุณพ่อ ปึ๊บนั่นแหละ
กล่องมันก็จะวางเข้าล็อกพอดีเลยนะฮะ
ใช่ครับมันทำมาเพื่ออยู่ด้วยกันโดยเฉพาะเลยครับ
ใช่
แล้วก็กล่องนั้นนะครับถ้าคุณพ่อมีขนาด24นิ้วคือใหญ่กว่านี้อีก step เดียวครับ
ครับ
สองอันนี้ก็จะวางพอดีกับ24นิ้วเป๊ะเลย
อ๋อ
คือทำมาให้พอดีกันใช่ครับ
โอเค โอเค มันก็จะมีตัวล็อกสองชั้นนะฮะดูนะฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้จะมีตัวล็อกทีหนึ่งก่อน
ใช่อันนี้ก็ยกขึ้น
เราก็ยกขึ้นนะฮะ
แล้วก็สไลด์ออกใช่ครับหนึ่งทีอันนี้ก็
สามารถเปิดได้ด้วยมือเดียวนะฮะเนี่ย
<laughs> ตัวต่อไป ไอตัวนี้แหละครับคือของแปลก
อือหือ
แต่ตัวนี้มันเข้าคาบอยู่ครับพ่อสีมันก็เลยจะตุ่นๆหน่อยใช่ครับ
โอ้โหมันเหมือนสีซีเปียเลยอะ
มันจะซีดๆไปเพราะว่าที่จริงมันเข้าคาบอยู่ถ้าสีจริงๆมันจะสดกว่านี้ใช่ครับ
อ๋อนี่เขาคาบอยู่
อันนี้เขาคาบตาจะขุ่นใช่ครับตัวก็เลยเข้าคาบแต่ตัวเนี้ย
เออใช่ใช่ ดู
มันแปลกนิดนึงครับพ่อคือตัวเนี้ยมันเกิดจากข้อที่เป็น master ธรรมดาไม่มีอะไรเลยแต่ว่าลูกเขาออกมาลายแปลกๆสีแปลกๆอะไรเงี้ยครับก็เลยเก็บไว้ได้คือที่จริงผมมองว่ามันอาจจะมีพวกยีนไฟยีนอะไรมาเจอเหมือน
อืม
butterfly ครับแต่เราไม่ชัวร์เพราะว่าพ่อแม่มันไม่มี
ครับ
ก็เลยคุณพ่อบอกอยากลองเก็บไว้เดี๋ยวเอาไปลุ้นเองสนุกสนุกอะไรครับก็น่าสนใจสำหรับเจ้าตัวนี้ใช่ครับ
อืม โอเค
ถ้าใครจะมา ปล้นบ้านคุณพ่อก็ตัวเมียอยู่ฝั่งนี้นะ
ตัวมีอยู่ฝั่งนี้ตัวผู้อยู่ฝั่งนี้
ถ้าใครจะมาปล้นก็ได้เลยนะครับคุณพ่อ
เดี๋ยวหาตัวก่อน
อันนี้คือตัวต่อไปครับคุณพ่อตัวนี้เป็นตัวเมีย
โอ้โหตัวนี้สวยจังตัวนี้เป็นพาสเทล
ใช่ครับ pastel calico ใช่ครับ
คาลิโก
calico pastel
มันดูเหมือนมันจะมีสีอมชมพูชมพูหน่อยเนาะ
ใช่ครับมันจะออกอมชมพูนิดๆที่จริงคือมันคือสีที่จะเริ่มมาเบนออกขาวนี่แหละครับแต่ว่าเขายังเด็กสีก็เลยยังออกมาไม่ชัดเลยครับเพราะจะเราเลือกชมพูเป็นเรื่องปกติครับ
ครับ อืม อืม
แต่ว่าหลักๆก็อยากให้ดูที่บัตรขาวเขาเปิดขาวเขาเปิดค่อนข้างที่จะสูง
อืมอ๋อนี่เรียกว่าขาวเปิดขาวเปิด
ครับอันนี้คือขาวเปิดขึ้นมาใช่ครับเป็นเปิดของคาริโกะขึ้นมา
อืม
แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวเมียด้วยครับคุณพ่อ
อ๋อตัวนี้เป็นตัวเมียด้วยโอ้เยี่ยมเลยตัวเมียรู้แล้วใช่ไหมว่าบ้านหนูอยู่ไหน
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวเมีย สวยเลยใช่ครับ <laughs> บ้านอยู่ฝั่งนี้
บ้านอยู่ฝั่งนี้เนาะ
ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้ครับคุณพ่อโหยปิดท้ายได้ดีมากเลยครับคุณพ่อ
ครับผม เป็นไงนะครับมีอะไรน่าตื่นเต้น
ผมว่าเป็นตัวที่ทุกคนแบบ
ไหนไหนอย่าพึ่งนะเดี๋ยวขอดูหน่อย
<laughs> ทุกคนน่าจะเคยผ่านตากันมาแล้วอาจจะเป็นงูที่ทุกคนต้องเคยเลี้ยงผมคิดว่าทุกคนต้องเคยมีไว้ในครอบครอง
เคยมีไว้ในครอบครองด้วย
ใช่ครับผมคิดว่าทุกคนต้องมีแน่นอน
พูดอย่างนี้ทำให้ยิ่งอยากซื้อเข้าไปใหญ่
<laughs> ดูดิดูดิโอ้ ย คุณพ่ออยากรู้ใช่ไหมครับ
ครับผมอยากรู้มากเลยครับ
คุณพ่ออยากรู้ เป็นตัวที่คุณพ่อ
และนั่นคือ
request มาครับ normal
อ๋อ สวย
ตอนนี้ก็เป็น wild type ในธรรมชาติครับแต่สีเขาดีมากแล้วก็ alien eye จุดกลมๆเนี่ยครบทุกจุดเราก็เลยจะได้ลายแบบ ลายที่มันค่อนข้างจะมีเสน่ห์หน่อย
อืมโอ้เป็น normal ที่เข้มมากเลยอ่ะ
ลายใช่ครับ สีสดใช่สีสดสีเหลืองสดแล้วสีทองสดเลยแล้วก็ลาย alien eye ครบทุกจุดเลย ก็เป็นจุดๆๆๆทั้งตัวเลยนี่ครับดูใต้ท้องได้
ที่เราเรียกเขาว่า normal นี่เพราะว่า
ตัวนี้ เกิดมีอยู่ในธรรมชาติเลยครับเป็นงูบอลไพทอนที่มีจริงๆในธรรมชาติเป็น wild type ของเขาเลยครับก็คือถ้าเราเจองูบอลไพทอนในธรรมชาติก็จะสีประมาณนี้
อืม คือแบบสมัย
ดั้งเดิมดั้งเดิมใช่ครับใช่ครับ
ดั้งเดิมที่แอฟริกาใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับอันนี้คือ original เลยครับ
original เลย
ซึ่งคุณพ่ออยากเก็บแบบไว้ในอีกหนึ่งในคอลเลกชันก็น่าเก็บ
ชอบมากชอบมาก
ใช่ครับ
คุณพ่อเป็นคนชอบtexture ของงูเข้ม
ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียตาม step ครับถ้าบางทีเราอยากเก็บ
ๆโอ้โห
normal หรือยีนที่ไม่ได้สูงมากเราก็เก็บตัวเมียไว้ได้จนว่าตัวเมียของ normal ก็มีประโยชน์เพราะว่าสมมติเราเอา banana ไปใส่เอาอะไรไปใส่เนี้ยลูกเขาจะออก50-50เลยครับก็คือจะออกทั้ง
อืม
banana ด้วยออกทั้ง normal ด้วยซึ่งก็คือตัวเมียเนี่ยน่าเก็บใช่ครับสำหรับ
อืม
normal เป็นตัวที่สวย
คอนโด
แต่ตัวนี้เป็นตัวเมียครับคุณพ่อเราจะวางตรงไหนดีไม่ให้
ถ้าเป็นตัวเมียเราไม่เป็นไรเราก็เดี๋ยวเราซ้อนไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้
ได้ไม่ให้เราสับสนนะ นี่เลย เรียบร้อยย้ายบ้านนะลูก ว่างๆไว้แต่ว่าคุณพ่อมีอยู่แล้ว3ตัวใช่ไหมครับ นี่ผมขอไปดูก่อน <laughs> ได้เลยครับผมว่าเราย้ายสักตัวหนึ่งไปไว้ตรงนี้ก็ได้
อืม นี่เดี๋ยวเราย้ายไหม อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น
ได้ครับ อันนี้เป็น
spider
banana spider ใช่ไหมคุณ พ่อ
banana spider นะฮะ ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวคุณพ่อเอา banana spider เข้าคอนโด
ครับ ได้เลยครับ
ให้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเราจะต้อง ซื้อคอนโด
เพิ่มกี่อัน
อีกกี่หลังเพื่อให้น้องที่เหลือที่ยังไม่มา
ได้ครับ ได้ครับ
ได้มาอยู่คอนโดใหม่ไปเลยดีกว่าเนาะ
ได้ครับได้เลยครับ
โอเค
อันนี้เป็นพาย2ตัวนะครับ
คุณพ่อชอบไผ่มากเลยอ่ะ
ไฮไว้ ไฮไว้
อืม มาดูใกล้ๆอันนี้ Yellow Banana Spider
Banana Spider ก็จะเป็นสี banana แต่ว่าเป็นลายของ spider
Spider
ลายแบบวิ่งเหมือนใยแมงมุมนะครับคุณบอส
อืม
วิ่งลงวิ่งลง
โตมาก็อาจจะเป็นแมงมุมก็ได้นะเนี่ย
แบบนี้ ใช่ครับตัว ปีนขึ้นข้างฝาขึ้นไปเลยครับคุณพ่อ
<laughs> ปีนขึ้นข้างฝานี้เลยนะ
ใช่
<laughs>
ถ้าทำได้ผมขอซื้อต่อนะครับ
เอาเลยโอเคเดี๋ยวพ่อพาไปยกให้ <laughs> อ่า
อันนี้เป็นโลไว้ขาวน้อยแต่ว่าสีชัดเจนมากขออนุญาตนะครับคุณพ่อ
ครับผม
นี่ สีโหดมากครับ ซึ่งอันนี้ก็ซื้อมาจากที่ร้านตุนนะครับ
ใช่แล้วชอบมากเลย
ต้องขอบคุณคุณพ่อมากนี่
หลายๆคนที่ไม่เห็นตัวนั้นน่ะ น้องพายอ่ะ
ครับ
จะชมทุกคน
สีแบบ
จะชมทุกคน
ในกล้องมันเห็นไม่ชัดนะคุณพ่อนะแต่ตัวจริงมันส้มมากเลยนะ สีมันออกแบบจะออกสีส้มแล้ว
ใช่ใช่มันออกสีส้มทุกคนจะชมหมดเลย
แล้วก็ตัวนี้ขาวเยอะอันนี้สำหรับคนที่ชอบแบบขาว
โอ้โหตัวนี้นี่เป็นไฮไลท์ นี่เป็นไฮไลท์
ๆจึงขออนุญาตนะครับ
ได้เลยครับ
นี่
อ่า เดี๋ยวนะตัวนี้
สวยงามมาก
เป็นพายเนาะ
ครับผม ไอตัว
ตัวนี้น่าจะชื่อเดี๋ยวนะตัวนี้น่าจะชื่อ
นี้มีชื่อแล้วใช่ไหมครับคุณพ่อ
Mercury Mercury
Mercury
Mercury หรือวีนัสน่าจะสลับกันสองตัวนั้นน่ะ
<laughs> ต่อไปนี้คุณพ่อน่าจะจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วตั้งเป็นชื่อดาวไปหมด
สวยมากครับแต่ว่าที่เห็นย่นๆนี้อันนี้คือไม่ต้องตกใจนะครับมันโดนรองพื้นอะไรครับเป็นเรื่องปกติใช่ครับเดี๋ยวก็จะหายใช่
มัน โอ้มันพูดถึงผิวมันก็ sensitive เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ sensitive ที่จริงอ่ะไอตัวอย่างเงี้ยครับเวลามันวางรองพื้นเยอะๆมันเป็นแทบทุกตัวเลยนะคุณพ่อแต่ว่ามันอาจจะเกิดจากงูที่ไม่มีสีเอ้ยที่มีสีมันก็เลยจะมองแบบไม่ค่อยเห็นว่าจะเป็นแต่ที่จริงพอเป็นงูขาวเนี่ยเราก็จะเห็นชัดว่าเออเขาเป็นรอยอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบไม่ต้องตกใจเดี๋ยวก็หายไปเอง
อืม อืมแต่ว่าเขาเป็นถือว่าเขาเป็นไฮไวท์ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น high white ก็คือขาวเยอะครับขาวเยอะกว่าปกติใช่ครับขาวเยอะขาวเกิน
เอาเป็นไฮไวท์คือขาวเยอะอืม
60% ขึ้นไปก็ตีเป็น high white ได้เลย
เนี่ยถ้าเกิดขาวเหมือนเสื้อคุณพ่อก็ดีนะ
ใช่ <laughs> ที่จริงขาวพอๆกันเลยนะอยู่ในกล้องเลย
นะ
ใช่ครับ กำลังสวยเลยกำลังสวย
เลี้ยงงูนี่ทำให้ดีอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ในช่วงโควิดนี่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าใกล้
<laughs>
<laughs> คือทุกคนจะรักษาระยะหมด
ใช่ทุกคนจะกลัวใช่ไหม
คือคุณพ่อหล่อหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่สาวเจอเป็นกรีด
<laughs> เกินกรี๊ดเลยใช่ไหมครับ
วิ่งหนีก่อน
<laughs> ไม่ได้กรี๊ดคุณพ่อกรี๊ดงู
<laughs> กรีดงู
นี่ครับ
งูแย่งซีนไปละงูแย่งซีนไปละ
สวยมากสวยมากโอเคแต่ โอเคครับคุณพ่อเมื่อกี้เราก็เซตทุกอย่างลงตัวเรียบร้อยแล้วนะครับคุณพ่อก็อยากรู้ว่าทำไมคุณพ่อถึงเริ่มมาเลี้ยงงู
ก็จริงๆต้องบอกว่า มาจากคนลูกสาวคนเล็กเนาะลูกสาวคนเล็กชอบงู
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจนะว่าเฮ้ยเขาจะเลี้ยงรอดไม่รอด
อืมครับ
แต่ว่าเราก็โดยส่วนตัวก็เป็นคนชอบสัตว์อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัว
อืม
เราก็จะเป็นมือปราบในบ้านไม่ว่าจะปราบจิ้งจก
<laughs> อ่าครับ
แมงสาบ ทุกคนก็จะเรียกใช้บริการคุณพ่อตลอด
ครับเดี๋ยวคุณพ่อมีจิ้งจกแมงสาบในบ้านด้วยเหรอครับ
ก็จะมีแถวๆห้องครัว
อ๋อ
อะไรอย่างนี้นะ
เพราะว่าตั้งแต่ผมสังเกตมาคือหมู่บ้านคุณพ่อแบบ
ดูสะอาด
ดูสะอาดตามากว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูหมู่บ้านคุณพ่อได้ไหมครับเราไปดูบ้านคุณพ่อได้ครับ
อ่า ได้เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่นะครับอันนี้คือห้องนั่งเล่นนะครับที่เราคุณพ่อจะเลี้ยงงูในนี้เนาะ
ครับ
เอ๊บ ขอยืมรองเท้าหน่อยนะคุณพ่อ
ได้เลยครับ
นี่นะครับ เสียงนี้ นี่ครับ บ้านคุณพ่อคือหลัง นี้เลยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้คือบ้านผม
หลังแรกอันนี้เลยนี่นะครับ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นฝั่งสวน
อันนี้เป็นฝั่งสวนนะครับ
อันนั้นก็มาตัดต้นไม้ตัดไปตัดมาบอกเอาลองทรง
ครับ อ๋อ
ดันได้ส่วนนักเรียน
อันนี้เกรียนเลยใช่ไหมคุณพ่อ
เรียนเลย
โอ้อันนี้ก็คือหลักๆคือคุณพ่อจะอยู่หลังนี้คือที่จริงมันจะเชื่อมไปถึงข้างหลังใช่ไหมครับอ๋อ
<laughs> ใช่ครับ มันเป็นบ้านหลังเดียวกัน บ้านหลังเดียวกัน
ก็คือจะเชื่อมยาวจนไปถึงข้างหลังจะมีพื้นที่ข้างหลังอีกอยู่ตรงนู้นใช่ครับ
ใช่ครับแต่ก็จะมีห้องแยกออกไปถ้าถ่ายจากมุมบนจะเห็นว่ามันเป็นบ้านหลังเดียวกัน
ครับ อ่า
แล้วก็จะมีบ้านหลังในโซนในแต่ละโซนก็จะมีห้องแต่ละห้องต่างกันออกไป
ครับ ครับ แล้วก็รถของคุณพ่อ ผมมองอย่างแรกเลยคือทะเบียนคุณพ่อสวยทุกคันเลย
<laughs> คือชอบทะเบียนที่มันเป็นเลขคู่อย่างนี้
อ่าครับ
มันเหมือนฟันหนูนะ
ครับ
แล้วก็คำข้างหน้าเนี่ยต้องรวมกันแล้วต้องแบบอ่านเป็นมีความหมายดีกว่าใช้คำว่ามีความหมาย
ตรง อ๋อก็คืออันนี้ก็เป็นภพ
อันนี้ก็พก
เป็นภพ
อันนี้ก็เป็นสจ
ส่วนอันนี้ก็เป็นสจ
สจ
แล้วก็รถสลอทางนั้นก็เป็นพก
พก เอ่อ
นี่นะครับ สวยมากเลย นี่นะครับ
มีก็จะมีอีกคันหนึ่งเป็น
ครับ
พบ พอพานบอกไม้ไม้พบ27
เป็นภพ
อันนั้นจะอยู่ในคันเวลไฟ
ครับ
ครับ
โอเคสวยงามนะครับอันนี้น่าจะเป็นรถใช้งานคุณพ่อแน่
คันนี้เอาไว้ให้ลูก้าให้สุนัขแห่งซอย
อ๋อสวยนะ
สุนัขตัวใหญ่
ครับ
แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นสอ27
ส่วน อันนี้เป็นสอ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทะเบียนตรงรุ่น
นี่นะครับถอน993นี่นะครับสวยมากซึ่งอันนี้เราเห็นไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเอาเป็นว่าคุณพ่อ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็นี่
ช่วงโควิด
เหมือนเป็นความบังเอิญที่เราชอบรถเหมือนกันนะ
ใช่ครับผมชอบรถเหมือนกันแต่ของผมก็ทะเบียนไม่มีอะไรเลยทะเบียน
<laughs> แล้ว <laughs> เดี๋ยวเชิญข้างในกัน
ได้เลยครับเป็นไงบ้างครับคุณพ่อช่วงโควิดตอนนี้
ก็ต้องบอกว่าช่วงโควิดเป็นช่วงที่ น่าเห็นใจนะ
ครับ
น่าเห็นใจหลายๆหลายๆคนหลายๆธุรกิจ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคุณพ่อว่า มันเป็นช่วงที่ทำให้เราเนี่ย ได้อยู่กับบ้าน
ได้อยู่กับตัวเองด้วย
ได้อยู่กับตัวเองได้ลองมาคิดดูว่าเอ้ย
<laughs> ได้ครับ
จริงๆเมื่อก่อนเราสร้างบ้านมานี่ บ้านนี่อาจจะไม่เราไม่ค่อยได้ค่อยเข้ามาอยู่เนาะ
ใช่
เช้าออกไปนั่งทำงาน
อืมครับ
กว่าจะกลับมาก็เย็น
ครับ
นอนเสร็จพรุ่งนี้ออกอีกละ
ครับอืม
ถ้าบอกว่าเราแทบยังไม่ได้ใช้บ้านเลย
ใช่ครับคุณพ่อ
ทั้งที่เราใช้เงินมาทั้งชีวิตในการซื้อบ้าน
อืมใช่จริงๆเลยตุนนะแทบไม่ได้อยู่บ้านเลย
จริงไหม แทบไม่ได้อยู่บ้านเลย
<laughs> แล้วก็เรื่องธุรกิจของคุณพ่อตอนนี้คุณพ่อทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้คุณพ่อเป็นตัวแทนประกันชีวิตอยู่บริษัท
อ๋อ
AA
ครับ
นะฮะก็ต้องบอกว่า วิกฤตตอนนี้เนี่ย
ครับ
กลายเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องพยายามยกตัวอย่าง
อืมครับ
ของเหตุการณ์หรือของเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องโรคต่างๆเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงทุกวันนี้
ครับ ครับ
ที่เราก็เห็นจากข่าวจากคลิป
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นดาราคนดัง
อืม
ญาติ ลูกค้าที่แบบเกิดขึ้นรวดเร็วมาก
ครับ
ป่วยด้วยโควิดไม่กี่วันก็เสียชีวิตจากไปละ
เสียชีวิต ครับ
มันก็เลยเป็นช่วงวิกฤตที่ทำให้ เรามีโอกาสได้เดินเข้าไป คุยแล้วก็ไปสร้างความคุ้มครอง
ครับ
ให้กับคนอีกหลายๆคน
ครับ
อย่างน้องตุลเป็นไงบ้างตอนนี้มี
ตุน
อะไรคุ้มครองบ้างไหม
ตุนกำลังจะมาถามคุณพ่อเรื่องนี้พอดีเลย
เอาเหรอจริงเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเราจะต้องนั่งกันยาวคุณพ่อ
อ๋อได้ โอ้บังเอิญมากเลย
<laughs> คือ
ต้องกลับมาทำความเข้าใจว่าจริงๆ concept ของประกันไม่มีอะไรซับซ้อน ประกันมีไว้เพื่อ สองเรื่อง
ครับ
เรื่องแรกนะ เรื่องแรกคือมีไว้เพื่อคนข้างหลัง
ครับ
ในกรณีที่
เกิดเสียชีวิต
ผู้เอาประกันจากไป
อ่าครับ
เรื่องแรกเนาะเรื่องที่สองนี่คือมีไว้เพื่อตัวเอง
ครับ
ในยามที่เราเจ็บป่วย
ครับ
แล้วเราไม่ต้องการให้ไปเป็นภาระของ คุณพ่อคุณแม่หรือว่า ภรรยาหรือลูก
ครับ
เราก็จะได้มีการ มีเขาเรียกว่า โอนความเสี่ยง
ครับ
ตรงนี้ไปให้กับบริษัทเป็นผู้ดูแล
ครับผม
ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มีมากมีน้อยควรจะมี
ครับ
มีมากมีน้อยควรจะมีเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องอย่างที่รู้อะค่าใช้จ่ายในการ เอาแค่โควิดนะ
ครับ
โควิดในการแอดมิดแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาหลายวันมาก
อืมใช่ครับ
บางทีต้องเป็น10วัน
10 กว่าวันโอ้ดีมากเลยครับคุณพ่อแล้วในช่วงวิกฤตโควิดอย่างเงี้ยครับอีกอย่างหนึ่งที่ตุนกลัวเลยก็คือว่าเราจะไปหาตัวแทนที่ไหนหรือว่าเราก็อาจจะยังไม่อยากเจอใครแบบหลายๆคนแบบตุนเงี้ยตุนก็ไม่ได้อยากเจอใครเยอะในช่วงนี้อะไรเงี้ยครับ
อันนั้นเป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าในช่วงโควิดเป็นช่วงที่ปรับตัวของทุกๆคนเนาะ
ครับผม ครับ
การมาเจอกันเป็นโอกาสเสี่ยงอย่างเราถามว่ามีโอกาสเสี่ยงไหมก็มี
ใช่ใช่ ก็มีโอกาส
เพราะนั้นสังเกตได้ว่าอย่างตุน
<laughs> นี่นะครับ
อย่างดูตุนนะ ตุนก็จะ protect ทั้งแมสสองชั้น ทั้ง face shield ทั้งหมวก
ครับ เหมือนไปออกรบเลย
เหมือนไปออกรบ คือจะบอกว่า เราจะต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้
ครับ
แต่มีคนคาดการณ์ว่าก็ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่งแน่นอน
อืมครับ
ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์ที่ทางบริษัท A ออกมาก็คือ
ครับ
เราเรียกมันว่า iSign
อืมนี่นะครับทุกท่าน ไอ้สายมีรูปคุณพ่ออยู่นี่
ครับ อันนี้คือผมนะฮะถามว่า iSign คืออะไร iSign คือง่ายๆเลยขั้นตอนของการทำประกันชีวิตและสุขภาพ
ครับ
โดยการไม่ต้องมาเจอหน้ากัน
อ่าครับ แล้วมันจะทำยังไงได้อะคุณพ่อ
โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องติดต่อตัวแทนก่อนเพื่อซื้อประกัน
ติดต่อตัวแทนเช่นสมมุติว่าตุนรู้จักคุณพ่อตุนก็ติดต่อที่คุณพ่อได้เลยโอเคครับผม
ใช่ครับ พอติดต่อมาปุ๊บ ตุลก็อยากจะรับทราบเกี่ยวกับประกันแบบไหนที่เหมาะกับตุล
ครับ
ตุลอยากทำทุนประกันมาก หรืออยากจะทำสุขภาพให้มาก
ครับ
ตุลให้ความสำคัญกับเรื่องไหนมากกว่าอันนั้นเราก็ต้องมาคุยกัน
ครับผม
อันนั้นเป็น step แรก
อ่าครับผม
step ที่2พอคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราก็จะดำเนินการส่งลิงก์เห็นไหมฮะ ผ่านไป SMS
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ของตุล
หรือว่าอีเมลถ้ามี
หรือว่าอีเมลก็ได้นะฮะ ขั้นตอนที่อาจจะเพิ่มมานิดนึงคือ หลังจากที่ตรวจถูกทั้งหมด ต้องเอาบัตรประชาชนของลูกค้าหรือของน้องตุล
ครับ
ทำการเซลฟี่กับตัวเองเพื่อยืนยันว่าประกันฉบับนี้ทำโดยน้องตุล
อ๋อ ครับ
ตรงกับบัตรประชาชนที่ส่งมา
ครับ
หลังจากนั้นเซ็นลงลายมือชื่อ
ครับผม
และส่งลิงก์กลับมาให้ตัวแทน
ได้เลยครับ
เป็นว่าเสร็จเรียบร้อย
เยี่ยมเลยครับผม
นะครับ อันนี้ก็ฝากเรื่องไอไซไปหน่อยนะฮะ
ได้นะครับอันนี้เราสามารถถ้าสมมติจะติดต่อคุณพ่ออย่างเงี้ยครับจะติดต่อที่ไหนได้เอ่ย
ก็สามารถที่จะติดต่อตาม ID Line ได้นะครับ
นี่นะครับอันนี้คือ ID Line
ครับ iRoadman นะฮะ
iRoadman ตรงนี้นะครับ
ครับผม
IROJMAN นะครับ
ครับ
R ตัว R ตัวใหญ่นะครับ
ครับ
นี่นะครับก็สามารถติดต่อซื้อประกันที่คุณพ่อได้เลยนี่นะ
ได้เลยครับ ยินดีซื้อประกันนี้สำคัญที่ตัวแทน
ครับผม ครับนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากครับที่วันนี้
ครับ
วันนี้ก็เอางูมาลงให้คุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พาทัวร์บ้านมาดูรถสวยๆเยอะไปหมดเลย
โอ้โห เราอาจจะมี EP 2 เมื่อเรามีการผสมพันธุ์
ได้ครับ ได้เลยครับ
แล้วมาดูผลผลิตเป็นยังไง
ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายบ้านคุณพ่อบ่อยๆเลย
<laughs> ได้ขอบคุณตุลมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณพ่อครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามบ้านสัตว์ประหลาดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับลิงก์ของบ้านสัตว์ประหลาดนะครับตรงนี้เป็น QR code นะครับใครต้องการที่จะอยากดูงูต่างๆหรือว่าอยากซื้อขายต่างๆอะไรนะครับก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ตรงนี้เลยนะจ๊ะก็กดเข้าไป add นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากแล้วโอกาสหน้าเราจะพาไปที่ไหนนะครับก็ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย